เมียดับหลังฉีดเข็มสอง สามีคาใจภรรยาดับหลังฉีดซิโนฟาร์มเข็มสอง ทำลูกสองคนกำพร้าแม่ สามีคาใจภรรยาเสียชีวิตหลังฉีดซิโนฟาร์มเข็มสอง ทำลูกสองคนกำพร้าแม่ แพทย์ระบุติดเชื้อในกระแสเลือด ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเยียวยา วันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายชูชาติ สิงห์วราช อายุ ห้าสิบสอง ปี อาชีพไรเดอร์ส่งอาหาร ร้องทุกข์ว่าภรรยาคือนางสาววันลี นาเมืองรัก อายุ สามสิบสอง ปี อาชีพขายของออนไลน์ มีลูกด้วยกัน โดยทั้งสองคนอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบห้าทับสี่ ซอยสี่ ถนนสุขุมวิท ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ว่าภรรยาได้ไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มสอง เมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา ที่หน่วยงานบริการฉีดวัคซีนของอำเภอเมืองชลบุรี ซึ่งเข็มแรกซิโนฟาร์มปกติดี นายชูชาติกล่าวว่าหลังจากนั้นกลับมาบ้านเริ่มมีอาการป่วย เป็นไข้หนาวสั่น ทานอาหารไม่ได้ อาเจียน จะเป็นเฉพาะช่วงกลางคืน เป็นผลข้างเคียงจากวัคซีน จนต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาล โดยเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล สามสี่ ครั้ง จนกระทั่งท้ายสุดหมอบอกว่าผู้ป่วยเป็นไทรอยด์ที่คอ รักษาแล้วให้กลับบ้าน นายชูชาติกล่าวต่อว่า จากนั้นผู้ป่วยอาการยังไม่ดีขึ้น กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง หมอบอกว่าผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อทางกระแสเลือด จนเป็นเหตุทำให้เสียชีวิต เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ ก่อนนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดน้อย ตำบล บ้านโขก อำเภอเมืองชลบุรี ผมติดใจสาเหตุการเสียชีวิตว่าส่วนหนึ่งมาจากการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ภรรยาก็ยังปกติดี แต่หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วก็เริ่มมีอาการแทรกซ้อน จนทำให้ภรรยาต้องเสียชีวิต จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยมาเยียวยาครอบครัวด้วย หลังจากนี้ผมก็ต้องทำงานหาเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนต่อไป เมื่อเห็นสภาพภรรยาเสียชีวิตแบบนี้ ผมเลยไม่กล้าไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน นายชูชาติกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด